สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ThanChannel กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมต้องบอกว่านะครับใครที่รอคอยนะครับว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับ คลิปนี้ท่านไม่ควรพลาดนะครับนะฮะ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับนะฮะที่จะมาปล่อยต้นไม้แย่ๆหรือว่านเทวบุตรนะครับไม้สวยๆเป็นไม้มงคลหายากไม้มงคลเก่าแก่โบราณนะครับที่มีความเชื่อกันว่านะครับหากใครนำไปปลูกแล้วก็จะมีแต่โชคลาภเงินทองเข้าหานะครับ ว่านชนิดนี้นะครับ หลายคนนะครับคงจะรู้จักกันดีนะครับเพราะคนที่มีโชคมีลาภบ่อยๆเขามักจะมีต้นว่านชนิดนี้ปลูกกันนะครับเคล็ดลับในการปลูกการบูชานะครับอยากให้มีโชคมีลาภนะครับอันนี้คือเคล็ดลับหรือความลับ นะครับที่เป็นปริศนาเกี่ยวกับว่านชนิดนี้นะครับส่วนคนที่สั่งจากผมนะครับก็จะมีนะครับวิธีการบอกบอกนะครับและก็เป็นคาถาบูชานะครับที่ใช้ในการบูชาว่านนะครับตัวนี้นะครับผม ว่านชนิดนี้นะครับคนที่ถูกหวยเขามักจะเอาราย จุดที่ใบนะครับมาเสี่ยงโชคนะครับเพราะว่าจะมีนะครับตัวเลขบนลายใบนะครับนะฮะ ต้องบอกว่านะครับสองงวดที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับนะฮะติดๆเลยนะครับผมนะฮะให้โชคแบบติดๆกันเลยทีเดียวนะครับใครจะคิดว่าจะออกตัวเดิมนะครับแต่นะครับในว่านเทวบุตรนะครับบอกอย่างนั้นเราก็ศรัทธานะครับเชื่อแล้วก็นะครับใส่ไปเต็มเลยนะครับนะฮะก็นะครับมีโชคมีลาภเข้าหาอยู่บ่อยครั้งนะครับอันนี้นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับแล้วก็ไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์แบบ แบบ หยาบคายนะครับเอาตรงๆเลยนะครับนะฮะส่วนใครที่ศรัทธาและเชื่อในสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่านะครับท่านจะมีโชคเล็กโชคน้อยโชคใหญ่นะครับเข้าหาอยู่ตลอดเวลามักจะเจอแต่เรื่องดีๆนะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับคนสำหรับคนที่บูชาไปแล้วนะครับก็มักจะมีโชคเข้าหาอยู่บ่อยๆนะครับบางคนก็ไม่มีโชคนะครับแต่ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับเข้าหานะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะครับเกี่ยวกับการเงินนะครับดีขึ้นนะครับหน้าที่การงานก็จะได้รับข่าวดีนะครับมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นนะครับได้รับนะครับ เพิ่มเงินเดือนอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะมีหลายๆท่านโทรนะครับมานะครับการันตีนะครับให้ผมฟังว่านะครับตั้งแต่ได้ว่านไปนะครับก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายในชีวิตดิฉันนะครับอันนี้ผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับ คือ เป็นสิ่งที่ดีใจมากนะครับที่เห็นคนที่ได้ว่านไปแล้วนะครับต่างก็นะครับสมปรารถนานะครับมีแต่เรื่องที่ ดีๆนะครับเกิดขึ้นอย่างไม่ไม่คาดคิดนะครับ บางคนนะครับติดหนี้ติดสินนะครับ จะหมดหนี้หมดสินนะครับมีโชคเข้าหาอยู่บ่อยๆครั้งมีการงานหลั่งไหลเข้าหานะครับอย่างมากมายมหาศาลนะครับบางคนค้าขายนะครับปลูกไว้หน้าร้านค้าร้านขายก็จะทำมาค้าขายดีนะครับว่านเทวบุตรหรือไม้แย่เป็นไม้เก่าแก่โบราณนะครับที่มีขึ้นตามฝั่งลาวนะครับจะพบเจอได้เยอะทางจังหวัดบึงกาฬนะครับถือว่าเป็นไม้ แทบมีกันทุกร้านค้าร้านขายนะครับในบึงกาฬนะครับท่านถ้าท่านเคยมาบึงกาฬนะจะเห็นนะครับตามนะครับร้านกับข้าวร้านตามสั่งร้านอาหารนะครับมักจะมีต้นนี้อยู่นะครับนะฮะ ร้านที่มีต้นนี้อยู่นะครับมักจะเป็นร้านที่เป็นร้านเก่าแก่สมัยโบราณนะครับนะฮะเขาเชื่อนะครับว่านชนิดนี้มีความเชื่อเกี่ยวกับ พญานาคนะครับเพราะว่านะครับเกิดขึ้นในฝั่งแม่น้ำโขงนะครับและก็พบได้ตามภูเขาควายนะครับทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับทางฝั่งลาวนะครับทำให้ไม้นี้นะครับต่างถูกขนานนามว่านะครับ เป็นไม้แห่งมนทางโชคลาภมนทางเสน่ห์นะครับเมตตามหานิยมนะครับเขาจะเด่นทางนี้นะครับ ดูจากการปลูกนะครับปลูกด้วยทรายล้วนๆนะครับเนี่ยฮะเป็นทรายแม่น้ำโขงล้วนๆนะครับนะฮะ ต้องบอกว่านะครับเป็นพืชชนิดเดียวที่เกิดอยู่ได้ในดินทรายนะครับซึ่งไม่อาศัยดินอื่นนะครับ เหมือนกับกระบองเพชรนะครับ แต่มันแปลกตรงนี้นะครับแปลกตรงที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในดินทรายได้นะครับส่วนมากไม่มีพืชชนิดใดนะครับที่อยู่ในดินทรายได้เลยนะครับ แม้กระทั่งหญ้านะครับยังไม่กล้าขึ้นนะครับอยู่ได้นะครับพืชที่อยู่ได้ที่สุด ก็ได้ดีที่สุดก็คือกระบองเพชรนะครับแต่นี่ก็คือว่านเทวบุตรนะครับสามารถอยู่ในทรายได้นะครับเป็นพืชที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักนะครับจัดอยู่เป็นว่านมงคลไม้มงคลโบราณหายากนะครับหากใครมีไว้ก็จะนะครับ เสริมดวงชะตาบารมีทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับผมมาจัดโปรโมชั่นนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับ กระถางนี้หนักสิบกิโลนะครับ สิบกิโลส่งไปทางซ้ายแม่น้ำโขง รากเยอะนะครับฟูเลยนะครับกระถางนี้ก็จะมีต้นเยอะหน่อยนะครับใบเยอะใบดกนะครับนี่นะ ส่งไปแบบนี้เลยนะครับนะลูกค้าจะไม่ต้องกลัวหักนะครับพร้อมเอกสารวิธีการเลี้ยงการปลูกคาถาบูชาแนบให้นะครับ นะฮะต้นนี้บอกเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้สามเก้าเก้านะครับไม่ต้องเสียใจนะครับสามเก้าเก้าที่ผ่านมาบางคนอาจจะได้ต้นต้นขนาดกลางๆแต่ต้นนี้จะดกหน่อยนะครับชุดนี้นะครับให้แค่ห้าท่านเท่านั้นนะครับสามเก้าเก้ารวมส่งฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับนะครับสามเก้าเก้านะครับคุณผู้ชมนะครับต้นนี้เลยนะครับยกกระถางนะครับค่าส่งจริงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับบวกค่าปลายทางอีกยี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชมคิดดูเอานะครับนะฮะค่าส่งก็ไปแล้วนะครับสองร้อยยังไม่รวมค่ากล่องค่าเทปนะครับนะฮะและค่าคนงานแพ็คด้วยนะครับอ่าถ้าผมจะไล่จริงๆคือ เยอะนะครับท่านได้คุ้มแน่นอนนะครับให้ด้วยใจจริงๆนะครับผมแทนคุณว่านไทยนะครับอยากเห็นทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มหมดหนี้หมดสินชีวิตดีขึ้นนะครับอันไหนที่ว่าดีผมก็มาบอกแบ่งปันกันนะครับพูดจากใจเลยนะครับนะฮะสิ่งไหนที่ว่าดีผมก็อยากจะให้นะครับมันดีต่อชีวิตผมนะครับมันปลูกแล้วมันเห็นผลปลูกแล้วมันดีนะครับชีวิตดีนะครับมีโชคเข้าหาอยู่บ่อยๆนะครับสิ่งไหนที่ว่าดีนะครับครูบาอาจารย์นะครับท่านก็ว่าดีนะครับตัวนี้นะครับมีปลูกไว้เถอะนะครับนะฮะท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับเป็นสิริมงคลแก่ตัวผู้ครอบครองนะครับเป็นสิริมงคลแก่นะครับ คนในครอบครัวด้วยนะครับเป็นของดีของเก่าแก่โบราณนะครับผมนะฮะว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับอ่ะใครดูคลิปนี้นะครับให้ห้าท่านนะครับห้าท่านเท่านั้นนะครับสามเก้าเก้ารวมส่งฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝนจะตกแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ พระจันทร์สวยมากนะครับในช่วงที่ผมถ่ายทำอยู่นะครับมีท้องฟ้านะครับมาเหมือนฝนจะตกนะครับพายุกำลังเข้านะครับลากันด้วยพระจันทร์สวยๆแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ